ปัจจัยนะครับ ก็หลายคนยังนำปัจจัยมาถวายกันอยู่นะฮะด้วยความศรัทธาก็ต้องฝากบอกกันนิดนึงว่าอย่านำปัจจัยนะครับหรือว่าเงินทองเนี่ยมาถวายนะครับหลวงตาท่านไม่รับปัจจัยนะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆครับท่านผู้ชมครับ อีกประมาณสักหกร้อยเมตรนะฮะจะถึงสี่แยกไฟแดงโรงแรมเบิร์ดนะฮะโอ้โหผมว่าเดินขาขวิดกันแล้ววันนี้ สวัสดีครับ หลวงตาจะมาแล้วครับสวัสดีครับคุณแม่โอ้ แม่ มีธูปมีเทียนนะฮะแม่มีน้ำมีท่าโอ้บรรยากาศสดชื่นจริงๆนี่โอ้โหแก้มแดงจริงๆเลยเด็กคนนี้ไปทาอะไรมาเนี่ย สงสัยร้อนตากแดดแก้มชมพูมาเลย โอ้โหอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย ไม่ไกลเนาะอืมมานั่งรอนานยังจ๊ะ นานแล้วมาแต่เช้าแล้วไม่เป็นไรยังไม่สาย ถ้ามาตอนเช้าแสดงไม่ได้มาตอนสาย โอ้โห สุดยอดจริงๆฮะเราชาวพุทธจะบอกว่านี่อำเภออื่นนี่ ไม่อยากจะเกทับจริงๆนะพูดไปเดี๋ยวอำเภออื่นเกลียดผมอีกเยอะจริงๆแม่สายนี่ไม่มีที่ว่างเลยนี่ใครปวดฉี่นี่ไม่รู้จะไปตรงไหนเลยเพราะคนแน่นไปหมดเลยเนี่ย โอ้โหหลบมุมไม่ได้หาที่หลบมุมฉี่ไม่ได้เลยเนาะนะแม่เนาะสวัสดีครับคุณพี่ครับ โอ้คุณพี่นี่ปากสวยจริงๆเลยอืม อันนี้คิ้วคิ้วนี่เป็นสะพานแม่น้ำกกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> หยอกนะคุณพี่โอ้สวยมากสวยมากผมชอบพี่ตรงที่มีดอกไม้ด้วยเนี่ยมาถวายพระเนี่ยถือว่าสุดยอดแล้ว
ถ้าเกิดไม่มีดอกไม้
ไม่มีดอกไม้ ก็มีนมมีน้ำอยู่ไม่เป็นไร โอ้โหบรรยากาศนะฮะ หาไม่ได้แล้วนะฮะบรรยากาศแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามผ่าน เฟซบุ๊กไลฟ์ทั่วไทยนิวรวมถึงเพจเป็นข่าวและอีกหลายหลายเพจสถานีทีวีต่างๆที่นำลิงก์สัญญาณจากเพจทั่วไทยนิวไปออกอากาศนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ เราอยู่กันบริเวณทางเข้าหมู่บ้านแกนวิลล่านะฮะ ประชาชนเนี่ยนั่งกันไม่มีที่ว่างเลยนะครับ จิตอาสาต่างๆนะฮะมารอโอ้โหต้องบอกกันว่ามาให้กันสั่นผมเอาอีกแล้วจะเดี้ยงอีกแล้วนะฮะแม่ ใช้งานได้วันเดียวเดี้ยงนั้นนะฮะเดี๋ยว จะต้องโทรไปถามคนที่ นะฮะนำมาขายก่อนว่าไปซื้อมาจากไหนนะฮะ ทำไมมันถึงได้เอียงตะเข้เล่อย่างนี้นะฮะ โอ้โห ข้างหลังนี่รถติดประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ข้างหน้าเนี่ยคนต่อแถวกันนี่เกินกิโลแน่นอนนะฮะเพราะที่ผ่านมาสามสี่กิโลนี่แน่นไปหมดเลย เอาดูกันแบบเอียงๆอย่างนี้ละรอไม้กันสั่นอันใหม่มาก่อนใครมีอยู่ใกล้ๆที่แม่สายเอามาให้ยืมหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวขับรถไปคืนตอนกลางคืน โอ้โห นะฮะ แหม ซื้อมาใหม่ๆจะพังซะอีกแล้วมาเช้าก็พังไหมแต่นึกว่าจะดี นะฮะชาร์จแบตรอก็เอียงอีกแล้ว โอ้โหข้างหน้านี่ โอ้แน่นจริงๆนะฮะเต็มไปหมดเลยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมเดินไปข้างหน้าก่อน เดี๋ยวดูก่อนจะทักใครดี อันนี้ท้องหรือเปล่าครับ ท้องใช่ไหมโอ้เดี๋ยวบอกหลวงตาด้วยนะว่าท้องเนี่ย หลวงตาท่านมีของมาให้เพียบเลยนะคนท้องอ่ะ ท้องกี่เดือนแล้วครับเนี่ย สองเดือนโอ้เตรียมตัวขนของกลับได้เลย นะเพียบแน่นอนเดี๋ยวรอดู อันนี้ท้องนะครับท้อง บอกบอกได้เลย อันนี้ท้อง ฮะหันหลังไปดูหลวงตาบอกว่าเอานมมาเอานมมานะฮะก็จะเอานมเอาขนมเนี่ยน้ำดื่มนี่ให้คนท้องนะท่านโอ้โหเห็นไม่ได้เลยคนท้องคนพิการเนี่ยนะครับ เด็กเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้ครับห้ามจับขาหลวงตาครับ
และนี่คือบรรยากาศสดๆครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่ครับโอ้โหนั่งรอกันนานยังครับเนี่ย
พอสมควรอยู่ครับ
นานพอสมควรเนาะรอแป๊บเดียวนะ เซลฟี่กันอยู่ สวัสดีจ้าแม่จ๋า โอ้โหอายุเท่าไหร่แล้วจ้าเนี่ย
ร้อยสามปีครับ
ร้อยสามปี โอ้โห ยังแข็งแรงอยู่เลย กินอะไรชอบกินอะไร
เจ็บกินยังอ่ะ
กินทุกอย่างโอ้ยังเดินได้ฮะแข็งแรง
ปลูกผักได้ครับ
โอ้ปลูกผักได้เองอีกโอ้โหอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ร่มโพธิ์ทอง
ร่มโพทองโอ้โหเอาอะไรมาถวายเดี๋ยวยกสองมือเลยแม่ยกโอ้โหร้อยสามปี ยังสวยอยู่เลยเนาะ โอ้เดี๋ยวยกเลยนะหลวงตามาแล้วนะโอ้เนี่ยจะมาแล้วเนี่ยอีกสิบเมตรเองรอแป๊บเดียวสวัสดีครับพักตรงไหนฮะพี่พันธ์
สวัสดีครับพี่บาง ข้างหน้า
อ๋อพี่นันฮะข้างหน้าตรงไหนตรงนี้
เนี่ยตรงเลยป้ายไปนิด
ลงเลยป้ายไปหน่อยเนาะอีกหมอไม่ไม่ไม่ถึงไฟแดง
สวัสดีครับพ่อหลวง มีพ่อหลวงมาต้อนรับด้วยตัวเอง
อ๋อนี่พ่อหลวง
พักตรงไหนนะ
ใกล้เคียงแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นฝ่ายฝ่ายปปฏิคมนะฮะฝ่ายปฏิคมหรือว่าฝ่ายดูแลสถานที่นะฮะคอยดูแลสถานที่ให้หลวงปู่นะฮะพี่นันโอ้ รถพี่นันนี่มีแต่พระไตรนะฮะนี่ถ้าพี่นันนี่ใส่ชุดเหลืองนี่ก็นึกว่าพระขับรถนะฮะ เพราะว่าในรถนี่มีแต่พระไตรทั้งนั้นเลยที่คนมาถวายรอไป ถวายพระนะฮะตามวัดต่างๆ โอ้มาแล้วนะฮะหลวงตาเดินไวมากโอ้สวัสดีครับมาจากไหนจ๊ะ มาจากไหนเนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่เมืองไหน แม่สายนะโอ้สาธุนะยกสองมือไหว้พระโอ้ นี่ก็เป็น สาวๆจากฝั่งประเทศเมียนมานะฮะทาแป้งอย่างนี้ โอ้สวยงามกันทุกคนเลยนะฮะพี่น้องชาวแม่สายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ใดๆนะที่มานั่งอยู่ตรงนี้ที่นับถือศาสนาพุทธ ทั้งไทยใหญ่นะครับทั้งคนไทยโอ้โหอีกหลายเชื้อชาตินะฮะหลายกลุ่มชาติพันธุ์ เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาโอ้โหยืนคอยกันนะฮะดูนะฮะท่านผู้ชมฮะ สองพัน กว่าคนที่ได้ดูในชื่นใจได้เลยนะผมบอกได้เลย ท่านโชคดีมากนะฮะที่ได้ดูบรรยากาศแบบนี้นะฮะ และนี่อยู่ประมาณห้าร้อยเมตรน่าจะถึงบริเวณ ไฟแดงเบิร์ดนะฮะ จะมาแล้วครับหลวงตาจะมาแล้ว โอ้โหคุณพี่ลูกกี่เดือนแล้วครับพี่ สามสี่เดือนแล้วโอ้ผู้หญิงผู้ชายครับ ผู้หญิง เดี๋ยวให้เดี๋ยวหลวงปู่ยกเคาะ ป๊อก ลูกพี่ร้องแน่ <laughs> โอ้โห สุดลูกหูลูกตากันเลยไม่มีที่ว่างให้ยืนฉี่เลย สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เออพี่กระเป๋าสะพายตรงไว้ข้างหลังเดี๋ยวไว้ข้างหน้าท่านหนีเลยท่าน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 กลัวโดนกระเป๋าตังกระเป๋าเงิน อ่า อันนี้ก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับของอำเภอแม่สายผู้ใหญ่บ้านกำนันสารวัตรกำนันต่างๆนะครับ ชลบปพลเนี่ยมาช่วยอำนวยความสะดวกกันจัดสถานที่นำหน้าเดินขวาดก็มีนะฮะ โอ้เข้มแข็งจริงๆนะฮะอำเภอแม่สายเราวันนี้ โอ้โหบรรยากาศ โอ้นี่ก็ยืนรอกันกลางร่มกันเลยเดี๋ยวมาคุยกันหน่อยฮะสวัสดีครับคุณพี่
ค่ะ
ลูกกี่ขวบแล้วครับ
หกเดือนค่ะ
หกเดือนอืมผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน
ค่ะ ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิง เดี๋ยวรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงปู่จะเอาไม้เคาะหัว
ค่ะ
ลูกพี่ร้องแน่
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเนาะ เอออยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่แม่สายปิยพรค่ะ
ปิยพรโรงแรมเหรอ
ไม่ใช่ค่ะตรงหมู่บ้านปิยพร
อ๋อหมู่บ้านปิยพรนึกว่าโรงแรมปิยพรนึกว่าเป็นเจ้าของโรงแรม
อ๋อไม่ใช่
โอ้โหหน้าตาจิ้มลิ้มรวยขนาดนี้ น่าจะเป็นเจ้าของหมู่บ้านไปเลยเนาะ
อ่ะ
ข้างหลังนี่ประมาณหนึ่งกิโลนะฮะ ดูนี่จอก็อาจจะเอียงกระเทเล่ไปหน่อยนะฮะระบบ กันสั่นเนี่ยมีปัญหากันแล้วฮะตอนนี้ แต่ก็ยังดูได้นะฮะหลวงตาถึงไหนแล้วคะแหมไม่บอกไม่ไม่ดูเลยไม่ฟังเลยมันน่าน้อยใจจริงๆเลยจะถึงแยกเบิร์ดแล้วจ้ะ อ่ะไปดูกันข้างหน้าต่อนะฮะ ใกล้ถึงสี่แยกไฟแดงโรงแรมเบิร์ดกันแล้ว อ่าข้างหน้าเนี่ยมีพระภิกษุเนี่ยมารออยู่นะฮะ เดี๋ยวเราไปถามก่อนว่ากี่พรรษานะครับ ดีครับอาจารย์ครับกี่พรรษาแล้วครับ สิบเจ็ดครับโอ้สิบเจ็ด เดี๋ยวต้องรออยู่ตรงนี้นะฮะ โอ้โหนี่ฮะระบบไม้กันสั่นเรานี่ไฮเทคจริงๆนะฮะมีองค์มีเอียงให้ด้วย ฮะ อันที่สี่แล้วครับ อันที่สี่นี่เพิ่งไปเอามาเมื่อคืนนี้ไปแล้วฮะระบบกันสั่นนี่เอียงไปแล้ว โอ้โห โอ้โหผมต้องไม่ต้องคงไม่ต้องใช้แล้วมั้งถ้าอย่างงี้นะฮะปิดเลยดีกว่าแล้วใช้มือ หยิบเอาเลยดีกว่านะฮะ โอ้โห เอาใช้มือจับกันแล้วตอนนี้ สิบเจ็ดสิบเจ็ดพี่นันสิบเจ็ดพรรษา พี่นัน ไปน้ำผึ้งมาแล้ว
น้ำผึ้งด้วยครับน้ำผึ้งด้วยครับ
ก็เป็นการสนทนาธรรมกันนะครับระหว่างพระคุณเจ้ากับหลวงตาบุญชื่นนะฮะ
อำเภอแม่จันยังยังไม่ถึงเนาะครับ เพราะว่าวัดอยู่ ทางนี้ครับ
คนคนละเส้นครับปู่
คนละเส้น
ครับ
ครับ
เพราะก็จะอยู่ด้านด้านในนู้นครับ
นั่งครับนั่งข้างหลังนั่ง
เรามาด้านนอก
นั่งครับผู้หญิงนั่งครับผู้หญิงนั่งครับผู้หญิงนั่ง
มามาสองรูปครับหลวงพ่อไม่สะดวก
น้ำผึ้งด้วยครับน้ำผึ้งด้วย สวัสดีครับ มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับมาเลยแถวแถวโรงแรมเบิร์ดครับแยกโรงแรมเบิร์ดครับมาเลยครับแล้วโทรมา
สัพ
ครับครับ
เววะตันตลายโยสุขีติขายุโกภวะพิวาทนาสิริสันจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโน
ครับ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  อ่าหลวงตาบุญชื่นท่านก็ถวายผ้าไตรและก็น้ำผึ้งกลับนะครับกับพระคุณเจ้า ก็เป็นภาพบรรยากาศแบบนี้จะเห็นได้ทุกครั้งนะครับที่มีพระคุณเจ้าเนี่ย มานมัสการหลวงตาบุญชื่นนะครับตามเส้นทาง ที่ท่านได้เดินธุดงค์นะฮะ และนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับอีกประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับถึงบริเวณสี่แยกไฟแดงโรงแรมเบิร์ดนะฮะ หลวงตาสั่งให้ไปนำผ้าไตรมาเพิ่มอีกจำนวนสามชุดนะฮะ ก็ โอ้โหภาพนี้สวยงามจริงๆ สาธุนะฮะทุกท่าน